สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง Jinglebell Channel นะคะ วันนี้นะคะเบลก็จะมาเชิญทำคุกกี้ค่ะ ไว้เป็นของขวัญต้อนรับเทศกาลปีใหม่ที่จะถึงนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ใส่เนยสดลงไปค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะตีเนยนะคะ ใส่ไอซิ่งลงไปค่ะ ตีให้เข้ากันเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเบลก็จะใส่ไข่ไก่กับกลิ่นวานิลาลงไปพร้อมกันเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่แป้งลงไปค่ะ ตีให้เขาเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ตีให้เขาพอเข้ากันค่ะ เพราะว่าตัวเนื้อคุกกี้เขาจะค่อนข้างเหนียวนะคะ เราก็ใช้ไม้พายมาคนให้เข้ากันอีกทีค่ะ เนื้อคุกกี้เขาก็จะเหนียวแบบนี้นะคะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะแบ่งเนื้อคุกกี้ค่ะมาผสมสีนะคะ ตอนนี้ค่ะเบลก็ใช้สีผสมอาหารนะคะ ที่เป็นสีน้ำค่ะ ก็จะผสมสีเขียวกับสีแดงนะคะ เสร็จแล้วเราก็ขยำให้เขาเข้ากันค่ะ สีเขียวก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ สีแดงเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราก็จะเอาเนื้อคุกกี้นะคะแรปเข้าตู้เย็นสักครู่หนึ่งค่ะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปเข้าตู้เย็นให้เขาเซ็ตตัวสักครู่นึงค่ะ เดี๋ยวพอเนื้อคุกกี้เขาเริ่มแข็งนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอามาแบ่งค่ะ ตัวนี้นะคะเบลก็จะแบ่งสีละ 5 กรัมค่ะ เดี๋ยวตัวนี้นะคะเบลก็จะแบ่งตัวคุกกี้นะคะเป็น 3 สีค่ะ ก็สีละ 5 กรัมนะคะ เดี๋ยวเสร็จแล้วเราก็เอามาปั้นเป็นวงกลมค่ะ เดี๋ยวพอเราปั้นครบ 3 สีแล้วนะคะ เราก็จะเอามารวมกันค่ะ เอา 3 สีนะคะมารวมกันค่ะ เสร็จแล้วเราก็ปั้นให้เขาเป็นสีผสมกันค่ะ เสร็จแล้วก็กดแบนนิดนึงค่ะ แบบนี้นะคะเขาก็จะเหมือนกับเป็นคุกกี้ลายหินอ่อนนะคะ แค่นี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็เข้าอบได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำเป็นรูปไม้เท้ากันค่ะ ก็จะมาแบ่งเนื้อคุกกี้ก่อนนะคะ แบ่งสีละ 5 กรัมนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาปั้นค่ะ คลึงวงกลมนะคะ เสร็จแล้วก็คลึงยาวค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราจะค่อยๆม้วนค่ะ จับค่อยๆม้วนนะคะ เสร็จแล้วเราก็โค้งด้านบนค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็ได้ไม้เท้าแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะเราจะเอาตัวคุกกี้นะคะมาคลึงค่ะ เดี๋ยวเราจะมากดด้วยตัวกดคุกกี้นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็รองด้วยกระดาษไขค่ะ แล้วเราก็คลึงแบนเลยค่ะ ตัวนี้นะคะคลึงไม่ต้องบางมากนะคะ เสร็จแล้วเราจะค่อยๆแงะขึ้นนะคะ เสร็จแล้วนะคะเบลก็จะใช้ตัวครอบที่เขากดเป็นลายนะคะ กดทับลงไปค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะตัวสีแดงนะคะ เราก็จะมาทำหมวกซานต้าให้เขาค่ะ ใช้คุกกี้สีแดงนะคะ เราก็จะมาตัดเป็นหมวกค่ะ ตัดเป็นสามเหลี่ยมนะคะ เราก็เอามาวางต่อกับตัวคุกกี้เลยนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะใช้ตัวคุกกี้นะคะ มาปั้นเป็นลูกเล็กๆค่ะ จะมาติดที่ยอดหมวกนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะปั้นแนวยาวนะคะ มาเป็นขอบหมวกค่ะ แค่นี้นะคะเราก็ได้น้องหมีแล้วนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปอบกันค่ะ ตอนนี้นะคะคุกกี้ของเราก็เสร็จแล้วค่ะ น่ารักมากๆเลย ตอนนี้นะคะเวลาที่เราอบแล้วค่ะ ก็พักไว้ให้เขาเย็นสนิทก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยใส่แพ็กเกจค่ะ ยังไงว่างๆเพื่อนๆก็ลองไปฝึกทำกันดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เบลด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ไปแล้ว